ครับก็คอมเมนต์ชื่อ Facebook หรือว่าชื่อ ID Line ไว้ให้ผมใต้คลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปเองนะครับก็จะได้รับปลากัดฟรีไป1คู่นะครับก็แจกฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็จะจัดส่งให้ฟรีด้วยนะครับคือฟรีทุกอย่างนะครับช่องนี้ก็มีแจกบ่อยๆนะครับเดี๋ยวก็จะมีกิจกรรม สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง Krabibetta ฟาร์มนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเฉลยนะครับกิจกรรมในคลิปที่แล้วนะครับก็คือกิจกรรมตั้งชื่อให้น้องนะครับน้องก็คือเป็นนกแก้วฟอร์ปัสที่ผมเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับเป็นสี
Okay.
blue turquoise นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเฉลยนะครับว่าน้องจะชื่ออะไรแล้วก็คนไหนจะได้ปลากัดฟรีไป1คู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปดูคอมเมนต์ที่เพื่อนๆช่วยกันคอมเมนต์ตั้งชื่อให้น้องมานะครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านหน้าจอให้เพื่อนๆดูแล้วก็เดี๋ยวจะบอกกันว่าผมชอบชื่อไหนมากที่สุดนะและเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าใครจะได้ปลากัดฟรีไป1คู่นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอไปอ่านหน้าจอให้เพื่อนๆดูกันก่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้าจอมือถือของผมแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะกดเข้าไปที่คลิปตั้งชื่อให้น้องเลยนะครับ ใครถูกใจ กดหยุดไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะไปดูที่คอมเมนต์นะครับ แล้วก็จัดอันดับนะครับ จัดอันดับก็คืออันนี้คือเป็นคอมเมนต์ล่าสุดนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงไป คอมเมนต์แรกกันเลยนะครับ
Okay.
คอมเมนต์แรกนะครับชื่อลูลู ยังไม่โดนนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกว่าผมชอบชื่อไหนมากที่สุดนะครับจะอ่านทุกคอมเมนต์นะ
Okay.
คอมเมนต์2คือน้องบูอายน้องมูมี่น้องมีมี่ ซาร่ากินเมอร์กัมมี่มะนาว ซีซ่าบูย่าแฮปปี้นำโชคบุ๊กบิ๊กไบ บูบู บินนี่ ฟ้าใสแองกี้ กังฟู คีตัน น้องบิ๊ก น้องแฮปปี้ไซมอน ซันนี่โกลี่มีมี่ ดากี้ลักกี้ชื่อไหน บูโซดาครับฟูมูล งอมุน น้องลักกี้ครับน้องโควิดครับพี่ น้องบูอายน้องลักกี้บัดดี้เมฆครับ ลักกี้ชื่อสวยดีชื่อ มีมี่ <laughs> ชื่อมิวทูครับเรนโบว์มูมูกับมาม่า พี่โอเล่บอกชื่อมาม่านะครับมูมูมีแล้วก็ให้ชื่อมาม่าชื่อนี้ก็สวยอยู่นะมาม่า <laughs> มูมูกับมาม่า มีมี่ ลักกี้ วีบี้ น้องน้ำค่ะ น้องกังฟูฟ้าใสครับ ชื่อน้องไนท์ ครีมครับ ไนท์ครีม น้องบูบู น้องชื่อมีมี่ครับ มาม่าครับ ฮ่าฮ่า <laughs> น้องปีใหม่ เบต้า น้องคิตตัน น้องลองกอง น้องสกาย น้องพัน น้องกอย่า น้องบู สายฟ้า กรีนเฮด ปีใหม่ครับ เพราะใกล้ปีใหม่แล้วครับ <laughs> สวยสวย น้องอานัทอ๋อผมอานัทครับ ผมขอปลากัดที่สวยได้ไหมครับ พี่สุดหล่อ <laughs> ขอปลากัดเลยครับ เดี๋ยวร่วมสนุกกันก่อนนะครับ เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปก็จะมีนะครับ ก็คือเป็นกิจกรรมฉลอง 2,000 ซับนะครับ ตอนนี้ก็ 2,000 ซับเลยนะ เดี๋ยวผมยังไม่บอกว่าจะเป็นคลิปไหนนะครับ ก็คอยติดตามไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแจกอีกนะครับ
Okay.
แล้วก็มาต่อเลยน้องสกายครับ ก็มีแค่นี้นะครับ คอมเมนต์ก็ 74 คอมเมนต์นะครับ ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าผมชอบชื่อไหนมากที่สุดนะครับ ผมชอบชื่อน้องมีมี่นะครับ นี่น้องมีมี่ จริงๆน้องมีมี่มีคนตั้งไว้หลายคนนะครับ แต่ว่าคือผมบอกแล้วว่าผมจะให้เป็นคนแรกที่ตั้งชื่อให้นะครับ
Okay.
เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าทำไมผมถึงเลือกมีมี่นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนมีมี่มีหลายคนนะครับ ที่ตั้งชื่อว่ามีมี่นะ แต่ว่าคือผมจะให้เป็นคนแรกนะครับ มีหลายคนเลยตั้งชื่อมีมี่ นี่ก็มีมี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนี่ย คนนี้ก็มีมี่ นี่นะครับมีมี่ แต่ว่าไม่ทันนะครับ ก็จะให้อันนี้ก็มีมี่อีกแล้วเห็นไหม ไม่ทันนะครับ ต้องมาเร็วๆหน่อยนะครับ ต้องกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปมันจะได้แจ้งเตือนนะครับ แล้วก็จะได้มาเร็ว แล้วก็จะได้ปลากัดกันนะครับ ถ้ามาช้ามันก็ไม่ได้นะ มาม่า เนี่ยมีมีมี่ 3-4 คนเลยนะครับ แต่ว่าผมจะให้เป็น คนนี้นะครับ มูมี่นี่ไม่ใช่นะครับ มูมี่ไม่ได้นะ ไม่ชอบ เอ้ย ชอบนะครับ แต่ว่าคือยังไม่โดนนะครับ น้องมูมี่นะ ก็น้องมีมี่ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าเพราะอะไรทำไมผมถึงเลือกชื่อมีมี่นะครับ ก็จะได้เป็นคนนี้นะครับ คุณกิตติทัศน์นะครับ เทพทอง เดี๋ยวคุณกิตติทัศน์เทพทองนะครับ ก็คอมเมนต์ชื่อ Facebook หรือว่า ID Line ไว้ให้ผมใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปเองนะครับ
Okay.
ก็คือน้องมิมี่นะครับ โอเค ครับ ก็เห็นไปแล้วนะครับว่าผมเลือกชื่อไหนนะครับ ว่าผมถูกใจชื่อไหนนะครับ ก็คือน้องชื่อน้องมีมี่นะครับ จริงๆมีมี่คือผมก็คิดอยู่ตั้งแต่ตอนแรกๆเลยนะครับ ที่ผมซื้อนกมานะครับ ที่ซื้อตัวนี้มาผมก็คิดอยู่ว่าจะตั้งชื่อมีมี่นะครับ เพราะว่าผมได้ตั้งชื่อตัวแรกไปว่ามูมูนะครับ มันก็เลยมันจะได้คล้ายๆกัน แล้วก็มันจะคล้องจองนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ชอบมีมี่นะครับ แล้วก็มาเห็นคอมเมนต์ก็คือก็มีคนคอมเมนต์ว่ามีมี่นะครับ ผมก็เลยชอบชื่อมีมี่ แล้วก็ผมก็ได้ คิดตั้งไว้ตั้งแต่ตอนแรกเลยด้วยว่าผมจะชอบชื่อมิมี่นะครับ <laughs> ก็ไม่มีเหตุผลอะไรมากนะครับ ก็คือแค่ชอบชื่อมิมี่นะครับ มันจะได้คล้องจองกับมูมูนะครับ มูมูกับมิมี่นะครับ
Okay.
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้นะครับมูมู เอ้ยไม่ใช่น้องตัวใหม่นะครับ เวลาผมเรียกมูมูนะครับ น้องตัวใหม่มันก็จะขานด้วยนะครับ คือมันจะคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็ไอผมเมื่อวานผมลองเรียกชื่อมิมี่ดูนะครับ ไอมูมูมันก็ขานนะครับ <laughs> ผมก็เลยเรียกชื่อมิมี่ไปเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาผมเรียกชื่อมิมี่บางทีไอมูมูมันก็อาจจะบินมาหาผมนะครับ แล้วก็บางทีผมเรียกชื่อมูมูน้องมิมี่มันก็อาจจะบินมาหาผมนะครับ มันชื่อคล้ายๆกันนะครับมันง่ายดีนะ บางทีเรียกมูมี่นะครับ มูมี่ก็มาทั้งสองตัวเลยประมาณนั้นนะครับผมก็เลยเลือกชื่อมิมี่นะครับ ก็ยินดีกับคนที่ได้ปลากัดไปด้วยนะครับ ก็คือคุณกิตติทัศน์หรือเปล่านะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็คอมเมนต์ชื่อ Facebook หรือว่าชื่อ ID Line ไว้ให้ผมใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปเองนะครับ ก็จะได้รับปลากัดฟรีไป1คู่นะครับ
Okay.
ก็แจกฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมก็จะจัดส่งให้ฟรีด้วยนะครับ คือฟรีทุกอย่างนะครับ ช่องนี้ก็มีแจกบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมฉลอง 1,000 ซับอีกแล้วนะครับ ก็ไม่นานนี่แหละ แต่ว่าผมยังไม่บอกนะครับ ว่าจะเป็นวันไหนนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ก็เห็นไปเลยนะว่าบางทีคือคนคอมเมนต์ แบบ คือคอมเมนต์ชื่อมิมี่หลายๆคนนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ปลากัดนะครับ ก็น่าเสียดายมาก ถ้ามาเร็วกว่านั้นก็อาจจะได้ปลากัดไปนะครับ ก็ยังไงก็ต้องกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้คุณกิติทัศน์นะครับคอมเมนต์ชื่อเล่น เอ้ย ชื่อ Facebook หรือว่า ID Line ไว้ให้ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูว่าได้กดติดตามหรือว่าได้กดแชร์ไว้หรือเปล่านะครับ โอเคงั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาแบบรีบๆนะครับ ผมอยากจะให้ลงคลิปเร็วๆนะครับ วันนี้มันก็สายแล้วนะครับ วันนี้3วันแล้วผมยังไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ ก็ไม่ค่อยว่างนะครับ ช่วงนี้ ก็โอเคงั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่จะมาเฉลยว่าน้องจะชื่ออะไรแล้วก็ใครจะได้ปลากัดไปนะครับ ก็เห็นแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูน้องอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือน้องมิมี่นะครับ น้องมีชื่อแล้ว มิมี่มา นี่ มิมี่ มิมี่ น้องเหมือนจะชอบน้องมิมี่นะ แต่ว่าถ้าผมเรียกมูมูน้องก็จะขานด้วยนะครับ มันชื่อมันคล้ายกันนะครับ แล้วก็ผมเวลาผมลองเรียกชื่อมิมี่ไอ้มูมูมันก็ขานนะครับ ชื่อมันคล้ายกันนะครับ แล้วทีนี้ผมจะเรียกมูมี่มาทั้งสองตัวเลย นี่ น้องโชว์ตัวไหนครับ นี่สี blue turquoise นะครับ นี่หัวเริ่มเขียวแล้วนะ เดี๋ยวรอเขาปัดขนนะครับ หัวมันจะเขียวเยอะกว่านี้นะครับ มิมี่ตอนนี้ผมต้องใส่ไว้ในกรงก่อนนะครับ เพราะว่าน้องเริ่มหัดบินแล้วนะครับ ยังไม่ได้ฝึกเรียกอะไรเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวกลัวว่าน้องจะบินนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็เปิดประตูไว้นะครับ ต้องใส่ไว้ในกรงก่อน เดี๋ยวให้น้องบินเก่งกว่านี้นะครับ ผมจะเอามาไปปล่อยนั่นแหละ
Okay.
ไม่ได้เลี้ยงไว้ขังนะครับ เลี้ยงไว้ปล่อย เดี๋ยวค่อยปล่อยนะ แต่ว่าให้น้องบินเก่งกว่านี้ก่อน คือถ้าปล่อยตอนนี้ถ้ามันเกิดบินออกไปนะครับ มันจะบินกลับมาหาเราไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ฝึกนะ มิมี่ มิมี่ มิมี่ก็ยังจำชื่อของตัวเองไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้เรียกเขาเท่าไหร่นะครับ โอเคงั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวถ้าน้องบินได้หรือว่ายังไง เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันนะครับ น้องมิมี่นะครับ ก็ยินดีกับคนที่ได้รับปลากัดไปด้วยนะครับ แล้วก็คนที่ไม่ได้รับปลากัดรอบนี้นะครับ ก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมมาอีกเรื่อยๆแน่นอนนะครับ ช่อง Krabibetta นะครับ
Okay.
ช่องนี้แจกเยอะแน่นอนนะครับ โอเคงั้นคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
Okay.
โอเคงั้นคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ นี่มาบ๊ายบาย มิมี่บ๊ายบายหน่อย มิมี่จ๋าบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย มิมี่ มี่บ๊ายบาย มี่บ๊ายบายบ๊ายบาย ไปแล้ว